ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ เจ Auto Review แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณในการรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานล้ำยุค วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ jet ขับไล่ Eurofighter Typhoon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ทันสมัยที่สุดในสายการผลิต โดยถูกพัฒนาโดยกลุ่มประเทศยุโรปและยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยระบบอาวุธ อวิโอนิกและคุณสมบัติการพรางตัวที่ทันสมัย ซึ่งทำให้มันกลายเป็นพลังที่ทรงอิทธิพลบนท้องฟ้า Typhoon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการอัปเกรดเทคโนโลยีหลากหลายจุด หัวใจหลักคือเครื่องยนต์ Eurojet อี เจ สองร้อย แบบเทอร์โบแฟนคู่ซึ่งแต่ละเครื่องให้แรงขับได้มากกว่า สองหมื่น ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมทสองพร้อมอัตราการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม การออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง และลดการปล่อยสัญญาณอินฟราเรดเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบที่มีการคุกคามสูงภายนอกยังคงรักษารูปทรงปีกเดลต้าและขนาดซึ่งทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง โดยเฉพาะในการต่อสู้ระยะใกล้แต่สำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มวัสดุเคลือบดูดกลืนเรดาร์และปรับโครงสร้างแผงลำตัวเพื่อลดขนาดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ถึงแม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบแต่ก็มีคุณสมบัติในการพรางตัวที่ดีขึ้นภายในห้องนักบินเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลได้รับการขยายและคมชัดมากขึ้น พร้อมระบบสัมผัสที่สามารถปรับแต่งได้ ระบบ Helmet Mount Display รุ่นใหม่ช่วยให้นักบินสามารถเล็งอาวุธและดูข้อมูลการบินเพียงแค่ใช้สายตา ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ควบคุมได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะการบินสุดขีดด้านอวิโอนิก Typhoon รุ่น สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเรดาร์ Captor E แบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น ติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันและต้านทานการรบกวนได้ดีขึ้นพร้อมระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถทำงานแบบ passive เพื่อลดการตรวจจับจากข้าศึก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน รองรับการวิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์การรบกวนสัญญาณและปล่อยอุปกรณ์หลอกลวงอัตโนมัติในด้านอาวุธ Eurofighter Typhoon สองพันยี่สิบหก มีความยืดหยุ่นอย่างเหนือชั้นสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่นเมทีออและ ไอ อาร์ ไอ เอส ที รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบปเว ไอ วี และขีปนาวุธต่อต้านเรือหรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ระบบจัดการอาวุธอัจฉริยะช่วยให้สามารถเปลี่ยนภารกิจกลางอากาศได้โดยไม่ต้องลงจอดมีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด สิบสาม จุดรองรับทั้งถังเชื้อเพลิงและอาวุธพร้อมกัน ทำให้มีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้นโดยไม่ลดขีดความสามารถในการรบรุ่นนี้ยังได้พัฒนาระบบ Data Link เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับกองกำลัง NATO และพันธมิตรในการปฏิบัติการหลายมิติ การสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรบแบบเครือข่าย ขณะที่โครงสร้างของลำตัวมีความทนทานต่อแรงจีสูงและความเสียหายในการรบอีกทั้งยังดูแลบำรุงรักษาได้ง่าย ทำให้พร้อมใช้งานสูงไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเชิงลึกหรือการสนับสนุนภาคพื้นดิน Eurofighter Typhoon รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังคงพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุด ด้วยการผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีและอานุภาพทำลายล้างไว้ในลำเดียวขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิว Eurofighter Typhoon รุ่น สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีล่าสุด อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วย ช่อง เอ เจ Auto Review จะนำเสนอข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลังให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว